แฟนผีเห็นด้วยไหม เวส บราวน์รับอยากเห็นคริสเตียโน่ โรนัลโด้คืนรังแมนยูในอนาคต เชื่อยังมีโอกาสหลังดาวเตะโปรตุกีสเพิ่งหยอดหวานยังรักสโมสรไม่เสื่อมคลาย เวส บราวน์อดีตกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อว่า คริสเตียโน่ โรนัลโด้กองหน้าซูเปอร์สตาร์ทีมชาติโปรตุเกสยังมีโอกาสหวนกลับมาอยู่ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดรอบ 3 แม้รอบ 2 จบไม่สวยกับสโมสรก็ตาม โรนัลโดวัย 39 ปีต้องย้ายจากปีศาจแดงมาเล่นให้อัล นาสเซอร์สโมสรยักษ์ใหญ่ในลีกซาอุดีอาระเบียช่วงปลายปี 2022 หลังไปวิจารณ์การทำงานของเอริกเทนฮักกุนซือชาวดัตช์และบอร์ดสโมสร อย่างไรก็ตามโรนัลโดเพิ่งให้สัมภาษณ์กับริโอ เฟอร์ดินานด์อดีตปราการหลังแมนยูเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่า ตัวเองยังรักสโมสรปีศาจแดงเหมือนเดิมและหวังให้ทีมกลับมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้ได้ด้วย บราวน์แสดงความเห็นผ่านบอยสปอร์ตว่า เมื่อพูดถึงการที่คริสเตียโน่ โรนัลโดจะกลับมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คุณไม่สามารถพูดได้เลยว่าไม่มีวัน แน่นอนว่าเมื่อเขาจากไปครั้งที่สองเราทุกคนผิดหวัง เพราะเขาคือหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดของยูไนเต็ด มันน่าผิดหวังกับตอนจบ ผมคิดว่าเขาสามารถกลับมาแก้ไขตอนจบที่ขมขื่นได้ ฤดูกาลแรกที่เขากลับมาเขายิงได้มากกว่า 20 ประตู ผมคิดว่ามันน่าผิดหวังกับการย้ายออกไป แต่สำหรับเขามีโอกาสกลับมาทางใดทางหนึ่ง ผมชอบนะ บราวน์ทิ้งท้าย แฟนๆแมนยูมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ